ตาแดงๆพร้อม พร้อมแค่นี้เหรอ ตาแดงๆพร้อม สามสี่ น้องปวดท้องบอกอย่าไปยักอย่าไปยักน้องปวดท้องบอกอย่าไปยักอย่าไปยัก มันไม่มันอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
มันมันไม่หลุดอ่ะ มันยังไม่หลุดอ่ะ เอาเอ้ยยังไม่หลุดนะต้องหลุดเอ้ยอย่ามาเก็บของเก็บของอะไรไม่เอา วางวาง เมื่อกี้นัดมามี่ไปแล้วนะเว้ย เออพิษยอมเหรอ พี่พีทคันแจ๊ะอยากดูปะ